ปังบ่หยุดฉุดบ่อยู่แล้วพ่อใหญ่
อืม
ล่าสุดพี่น้องผู้ใดที่ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะมื้อแลงนี่มีนัดกันพี่น้องเวลา
อืม
สิบแปดนาฬิกาที่แอปดังพ่อใหญ่
อืม
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและกับบอสโจ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้องได้ถูกรับเชิญพ่อใหญ่
อ่า
ร่วมไลฟ์สดกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนั่นก็คือกาแฟ เอ็น บี พี่น้อง
มาอีกละตี
มาอีกแล้วงานรีวิวสินค้าร่วมไลฟ์สดก้อนหนานี้หลังจากที่รับรางวัลสองรางวัลระดับประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็สิเห็นว่างานรีวิวสินค้านี่เข้ามารัวๆแล้วคาโตก้อนหนานี้สินค้า
แม่น
product ตัวแรกบ่ธรรมดาพ่อใหญ่แต่ว่าสำหรับกาแฟ
อืม
เอ็น บี นี่เฮากับบ่ทันได้รู้เนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นจังใดกันแต่ว่าสำหรับกาแฟ เอ็น บี นี่พี่น้องถ้าผู้ใดที่ติดตามเป็นกาแฟของเน็ตไอดอลชื่อดังพ่อใหญ่
อืม
นั่นก็คือครูเบียร์กับพี่เนเงินพี่เนเงินนี่เป็นผู้ใดพ่อใหญ่
หืม
พี่เนเงินนี่เป็นผู้ใด
คันพระเยผานหูจักก็เป็นอดีต
ค่ะ
แชมป์ครับพี่น้องเนาะแชมป์มวยไทย
อดีตแชมป์
เวทีใหญ่เวทีมาตรฐานพี่น้อง
เป็นนักมวยวาสันเทาะค่ะกาแฟ
อืม
เอ็น บี ก็คือกาแฟเนเบียนั่นล่ะถือว่าเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังก่อนหน้านี้เนาะพ่อใหญ่เนาะสำหรับครูเบียร์แล้วก็พี่เนเงินติดตามเพิ่นมาตลอดนั่นล่ะเอ่อก็ถือว่าเป็นคนมีชื่อเสียงพ่อใหญ่สำหรับครูเบียร์แล้วก็อ่าแล้วก็เนเงินเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม อืม แม่น
ก่อนหน้านี้เฮาก็สิได้เห็นว่าอ่าทางด้านของครูเบียร์แล้วก็พี่เนเงินนี่ได้ไปเบิ่งการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะผู้ใดจำได้
อืม
แม่นบ่พ่อใหญ่ซึ่งตอนนั้นแอดมินปุ๊บปั๊บเพิ่นได้ถ่ายรูปอยู่อ่าถ่ายรูปครูเบียร์แล้วก็เนเงินมื้อนี้คือจังว่าคนดังมาหาคนดังจังซี่แหมพ่อใหญ่
แม่น
แล้วเฮาก็บ่คิดว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจเนาะสิได้เอ่อถูกรับเชิญไปร่วมไลฟ์สดพี่น้องเวลา
อืม
สิบแปดนาฬิกาที่แอปดังพี่น้องมื้อนี้
อันนี้แค่ออเดิร์ฟ
ค่ะ
บอกเลยว่าอันนี้แค่ออเดิร์ฟพี่น้อง
จังใด
ต่อไปนี้ลูกสาวแห่งชาติของเฮาสิมีงานรีวิวสินค้า
ค่ะ
ไลฟ์สดก็ดีหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ambassador ผู้ใดเข้ามาอย่างรั่วๆเลยก็ว่าได้
อืม ค่ะ
อืม เพราะว่าหลังจากที่อ่าถ้าที่เว้าไปแล้ว มีเข้าเข้ามาว่าสิมีอ่ารับงานเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ก็เริ่มทยอยมาบ่ทันได้โดนเลยพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเริ่มมาจากสายตอนนั้นเฮาเว้าเนี่ยแม่นอ่าสีเบเยอร์เนาะอ่าแล้วบัดที่นี่มื้อวานมื้อก่อนก็มีการไลฟ์สด
ค่ะ ค่ะ
อ่าขายสินค้านี่ล่ะมีแจกรางวงรางวัล ไอโฟน ไอโฟนทองคำทองหยังพุ่นเด้
แม่น ค่ะ
แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับ
จังใดพ่อใหญ่
เข้าไปอุดหนุน
ถล่มไลฟ์สดว่าซั่นเถาะ
เอ้ย
สินค้าผลิตบ่ทันแล้วเป็นจังใดสำหรับครูเบียร์และกับพี่เนเงินว่ากันว่าหลังจากที่บอสโจและกับน้องอุ๋งอิ๋งไปร่วมไลฟ์สดครั้งนี้เนาะ สั่งผลิตสิทันบ่สำหรับกาแฟ เอ็น บี พ่อใหญ่
อืม
ซึ่งถ้าผู้ใดที่ติดตามเนาะสำหรับกาแฟ เอ็น บี นี่ครูเบียร์แล้วก็พี่เนเงินเพิ่นสิรับเชิญเฉพาะศิลปินหรือว่าเน็ตไอดอลผู้ที่มีชื่อเสียงเท่านั้นพ่อใหญ่
เอาก็ธรรมดา
อ่าก่อนหน้านี้สิมีผู้ใดนั่นล่ะพี่แอนนาจังซี่แหมแล้วก็เน็ตไอดอลหลายๆคนคือจังน้องเนยจังซี่เนาะอดีตภรรยาของพี่เก่งลายพรางแหมพ่อใหญ่
เออ อืม
จำได้บ่นั่นล่ะถ้าบ่ดังเพิ่นบ่รับเชิญไปอันนี้ก็บ่งบอกให้ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจ
อืม อืม
กระแสมาเต็มๆแล้วตอนนี้ว่ากันว่างานเขารัวๆแต่ว่าเพิ่นก็ต้องเบิ่งเวลานำสำหรับบอสโจผู้บริหารเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น อืม
เชื่อว่าสินค้าเขาติดต่อเพิ่นเข้ามาหลายล่ะพ่อใหญ่แต่ว่าเวลามันอาจจะไม่เอ่อบ่ลงโตบ่แมทกันจังซี่เนาะ
แมทกัน อืม อาจจะเป็นคิวคิวอื่น
ค่ะ
ที่เอ่อทางสาวน้อยเพชรแพงไปเล่นอยู่ใกล้ๆหมองหันซะไป
แม่น
อาถ้าสิวาจั่งซั่น
ซึ่ง ซึ่งมื้อนี้หลังจากที่ไลฟ์สดเสร็จเรียบร้อยน้องอุ๋งอิ๋งและกับบอสโจเพิ่นก็สิได้ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่หมอชิดสอง
อืม แม่น แม่นสนามข้างหมอชิดสองพี่น้องถนนกำแพงเพชรเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงอีกคือเก่าเหมือนเดิม
ค่ะ
ถ้าสิว่าไปแล้วหมอชิดสอง
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสนามที่ทุกคนหูจักกันดีเพราะว่าหมอลำว่ากันว่ามีชื่อเสียงในประเทศไทยกลับไปเล่นอยุหัน
ค่ะ ค่ะ อืม
มาเกือบทุกวงแล้วบ่ว่าสิเป็นปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์ใจเกินร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
อีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเออนั่นละสำหรับผู้ที่อยู่ใกล้เมื่อแรงก็ว่ากันว่าไปให้กำลังใจลูกสาวหลายๆ
ค่ะ
แล้วยังบ่พอพี่น้องมาบอกข่าวดี เอฟ ซี แฟนคลับ
จังใดพ่อใหญ่
ผู้บ่าวคนแรก
ค่ะ
เลี้ยวเลี้ยวนี่
อืม
พนะบอสโจบอกว่า
ค่ะ
อ่าผู้บ่าวคนแรกฮักแรกก็แหกเก็บ
อืม
อ่าโดยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้องว่ากันว่าคันได้เว้าว่าจังซี่อีกบ่เกินสองอาทิตย์เฮาได้ฟังแท้ๆวันต่อปล่อยแท้ๆกับซิงเกิลต่อมาของน้องอุ๋งอิ๋ง
หัก หักแรกหักแรกกะกะอีหยังก็กะแหกเจ็บโอ้มาเป็นตะบ่หมานแท้เนาะบัดนี้เนาะพ่อใหญ่แหกเจ็บเลยบ่นี่ล่ะเพิ่นว่ารักอกหักดีกว่ารักไม่เป็นแม่นบ่พ่อใหญ่เอาว่ากันไปแล้วสำหรับกระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่แม่นเฉพาะบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเท่านั้นพี่น้อง
แหกเจ็บ แมน อืม แมน อืม อืม อืม
ล่าสุดนี้มื้อแลงหลังจากที่ทำการแสดงที่หมอชิดสองเสร็จเรียบร้อยศิลปินในวง
อืม
พระเอกนางเอกพระเอกวัดศิวดลนางเอกอ๋อมแอมพี่เข็มกมลชัยพี่สุสายใยรับเชิญที่ร้านสยามภูไทยเกษตรนวมินทร์
โอ
คลอง้ลำเจียกยี่สิบเก้าสั่นพี่น้อง
ปังเทิงวงใหญ่ปังเทิงเสด็จแบนละก็รับเชิญกันอีกพร้อมที่นี่
ค่ะ อืม
ป้าทิ้งโทผู้ใดแน่
นั่นล่ะก็ถือว่าหลังจากที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพ่อใหญ่เนาะมาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกระแสของวงกับมาเต็มๆก่อนหน้านี้ก็บ่แม่นว่าบ่มีกระแสกระแสก็มาอยู่แต่ได้น้องอุ๋งอิ๋งมาเสริมทัพ
อ่า อืม อืม อืม
เป็นจังไดพ่อใหญ่
สุดยอด
ขึ้นคือบั้งไฟโกตอนนี้
อืม
แล้วอย่าลืมพี่น้องมื้อนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาที่แอปดังเนาะต๊อกตอกพ่อใหญ่
อืม อืม
เข้าไปร่วมให้กำลังใจสำหรับงานรีวิวสินค้าเนาะเป็นงานรีวิวสินค้ากาแฟ
อืม
เอ็น บี นี่แหละพี่น้องเบิงลีลาการขายของสิเป็นจังไดแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าตอนนี้อุ๋งอิงเริ่มติดใจแล้ว
อืม อืม
กับงานรีวิวสินค้า
โอ้เข้าท่าเด้บ่แม่นหยังเด้
จังได
เฮ็ดงานน้อย
อืม
ได้เงินหลายเอาอีหลี
<laughs> ได้เงินหลายแม่นบ่
แม่น
ดีใจน้ำน้อง
เออ
อืม
ว่ากันว่าว่างหันนี่รับกันกับพอผู้ละแสนเลยทีเดียวเป็นจังใดคัน
ค่ะ อืม
เออแสนหนึ่งนี่ติจ้างเสดิร์ดแบนเบิดวงบ่ได้จังสิได้เงินแสนแม่นบ่อันนี้ไปสองคนได้สองแสน
ค่ะ อืม นี่แหละก็ต้องยอมรับว่ากระแสของน้องมาบวกกับความสามารถของน้องนำ
บัด อืม อืม
อ่าบ่ว่าผู้ใดตอนนี้ก็คือเล็งเห็นถ้าเป็นงานรีวิวสินค้าหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์อีหยังตอนนี้ผู้ใดก็เห็นตั้งแต่อุ๋งอิงนี่ล่ะพ่อใหญ่แม่นบ่แต่ว่าอดเป็นห่วงบ่ได้
แม่น เป็นห่วงหยังอยู่
ได้ ได้ยินข่าวว่าอ่าตอนนี้เนาะน้องอุ๋งอิงก็บ่ค่อยสำบายพี่น้องนั่นล่ะแต่ว่านางก็ยังโหมทำงานเพื่อครอบครัวเพื่อองค์กรเนาะนั่นล่ะ
อืม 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 แม่นนั่นล่ะโอ้ยมีบ่เหือนผลิตภัณฑ์ใดเซียนอันรีวิวสินค้าเอาอุ๋งอิ๋งกับบอสโจพ่วงพยาผานไปนำจักคนในเปียง
เจ้าเขาสิเอาเจ้าไปหยังพ่อใหญ่
จักสามหมื่นเขาสิไปอยู่ดอก
บ่ ป้าสามหมื่นเลยบ่
เออเอาพยาผานเรามีประสบการณ์หลายเด้
ประสบการณ์แนวใด
โอ้ยแต่ละกี่ขายประสบการณ์ขายตรงมากกว่ายี่สิบปี
ป้าตอนใด
หืม
ตอนใดพ่อใหญ่
แต่ถ้าเป็นว่าสำหน่อยเลย
บ่ตั้งแต่เฮาบ่
มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วเด้อน้องไม่สมปลาแดกปลาสมปลาจอม
อ๋อ อืม
ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงกวักมือเรียกอืมแต่ว่าบ่มักอันใดมักขายอันนี้ขายง่าย
อืม ขายหยัง
ขายเกียร์
ขายเกียร์เอาจังใดจังว่าขายง่าย
บ่ได้โฆษณาหยัง
เอาจังใดจังว่าซั่น
อืมบ่ต้องไปว่าหวานจ้วยบ่ได้ว่าเข้มปิดบ่ได้ว่า
อ่า อ่า
เขาฮู้กันโลดกันว่าเกียร์
อืม
เว้าคำเดียวเท่านั้นเกียร์เด้อ
อืม อืม
เกียร์เด้อเกียร์เด้อเกียร์
<laughs> บ่ได้บอกสรรพคุณว่าซั่นเถาะ
บ่สิไปอธิบายอีหยังอีกเนาะบ่ได้ว่าเออมาเลือกมาหา
เออ อืม
เออบ่หวานบ่เงินอีหยังบ่ได้ว่าลองเบิ่งคัน
อืม รับประกันซิมแล้วบ่บ่ถูกใจยินดีคืนเงินจังซี่บ่บ่ได้ว่าแม่นบ่
บ่อยเค็มทุกเม็ด
เออเค็มทุกเม็ด
ทุกเกียรติมาจากทะเล
เอาจังซั่นล่ะพี่น้องมื้อแลงก็ฝากเป็นกำลังใจให้อุ๋งอิงและก็บอสโจนำ
เออ อืม
สำหรับงานรีวิวสินค้าเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
นั่นล่ะ
ก็ขอให้ฮอดฮอดปังปังเอองวดหน้ามาอีกเนี่ยแม่เนาะ
อันใด
บอสโจสิให้เงินน้องจักเท่าใดล้านเนาะว่ากันว่าร้อยยี่สิบล้านปังทะลุมิติ
<laughs> ค่ะ
ถือกันหลายผู้ถือก็เป็นตะเงิด
ค่ะ
เออผู้บอกก็เป็นตะเงิด
อืม
จักสิเป็นจังไดโอ้ยตายตาย <laughs> ว่าสะเทือนวงการทีเดียวอืมผู้ตีนี่สุดยอด
อืม อืม
เอาจังไดไปว่าเพิ่นว่าสิให้กันเว้าเล่นๆหรือซื้อร้อยยี่สิบล้านพากันเอาไปซื้อเลขใครตัวมาถึงสามตัว
อืม
เออ
ตอนนี้ว่ากันว่า เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงงงงวยไปตามๆกัน
อืม
อีหยังวะจังสี่แหม
เกิดที่ยังคืน
เว้าอีหยังเกิดอีหยังขึ้นเกิดอีหยังขึ้นก็เป็นเงินเป็นทองหมดเนาะพี่น้องเนาะเอา
อืม แมน อืม
จังสั่นบ่พ่อใหญ่
แมน
ค่ะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ